สวัสดีครับ ผมวีระวิโรจน์นะครับ กลับมาอยู่กันที่ Terminal 21 อีกครั้งหนึ่งกับช่วงโสดแฟนจิ้น ไม่ว่าคุณจะโสดนะฮะ หรือว่าคุณจะมีแฟนหรือว่าตอนนี้เนี่ยแอบชอบใครอยู่ ถ้าตอนนี้อยู่ใน Terminal 21 เนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ยโสดเป็นวันสุดท้ายแน่ๆฮะ แล้ววันนี้วีก็มากับประเด็นที่ว่า ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยเหงาแบบจับใจสุดๆเลยเนี่ยจะมีวิธีการคลายเหงายังไงบ้างเฮ้ยแล้ววัยรุ่นใน Terminal 21 เนี่ยเขามีวิธีการคลายเหงายังไง ตามวีไปเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อมุกค่ะ
ชื่อขวัญค่ะ
โสดมีแฟนหรือว่าแอบชอบใครอยู่หรือเปล่า
โสดค่ะ
เรานะครับ
โสดค่ะ
โสดทั้งคู่เลยนะฮะ แนะนำให้ลองเปลี่ยนเพื่อนดูบ้างนะ
เพื่อน
เดี๋ยวจะเลิกโสดนะ เปลี่ยนคนคบนะฮะล้อเล่นล้อเล่น โสดแบบนี้เนี่ยเราโสดมานานยัง
4 ปีค่ะ
โอ้โห
โสดเมื่อวาน
เฮ้ย จริงเหรอ เกิดอะไรขึ้น
ก็อยากโสดก็โสดเลย
เราบอกเลิกแฟนเลย
เอาแฟนบอกเลิกเราเขาบอกเราไม่มีอนาคต
เฮ้ย จริงเหรอ แล้วจะลองไหมเนี่ย
ไม่ร้อง
คบกันนานปะ
5 ปี
5 ปีแล้วเลิกกันอย่างนี้
ไม่ hurt หรอกปากแดงขนาดนี้
เลยเป็นพัก
มาแล้วฮะน้ำมาแล้วน้ำมา นะฮะถ้าพูดถึงความโสดแบบนี้เนี่ย ข้อดีข้อเสียสำหรับความโสดเนี่ยมันเป็นยังไง
ข้อดีค่ะ ก็ไปไหนก็ไม่ต้องบอกใครก็ไปกับเพื่อนได้ตลอดเวลา
ดียังไงอ่ะ อ๋อ
โสดแล้วดี
แล้วถ้าไม่โสดอ่ะ
โสดแล้วมีตังค์ใช้ ถ้าไม่โสดจะมีตังค์ใช้กว่านี้นะ
เอ้ยเห็นว่าล่ะเอาใช้ตังแฟนงี้ อ๋อ มา tie-in นิดนึงนะฮะ เราเนี่ยมีข้อดียังไงบ้าง
เอาใจใส่ค่ะ
เจ๊แค่เขาก็ต้อง4 ปีเนาะของขาดขนาดนี้เต็มที่เลยนะ เราล่ะมีข้อดีไง
อารมณ์ดี หน้าตาดีนิสัยดี
อันนี้ชัดเจน ดีไปหมดนะฮะ ยังไงลองมาคบดูดีกว่าเนาะจะได้รู้ว่ามีอะไรดีอีก ช่องทางอินสตาแกรมเราชื่ออะไรครับ
มิสใบบัว
JSTSMK ค่ะ
ครับผมมาเข้าคำถามเลย สมมุติว่าเราเนี่ยเหงาเหงาจนใจจะขาดวิธีการคลายเหงาของเราคืออะไรครับ
คุยกับเพื่อนค่ะ
หาเพื่อนคุย ก็ไม่ต้องเศร้าขนาดนั้นก็ได้ ส่งสายตามาแบบวิงวอนมาก
ก็ออกไปข้างนอก
ทำอะไรอ่ะ
ก็คุยกันสองคนเนี่ย แลกกันเหงาไง
ก็เป็นอย่างนี้แหละ แล้วก็โสดไปยาวๆแล้วสำหรับเพื่อนคนนี้ฮะ มีอะไรจะเมาไหม
โอ้ยดีทุกอย่าง
วีรกร รมล่าสุดไปทำอะไรมา
ไม่มีหรอก
เมาเพื่อนนิดนึงก็ได้ เพื่อนมีอะไรที่แบบอีใครฟังก็อีเงี้ยมีไหม
มุกเหรอ มุกก็น่ารักตลอดนะ นอกจากเวลาเมาแล้วร้องไห้หนักๆอะไรเงี้ย
ทำไมเมาเราต้องร้องไห้
อินไง ความกดดันในใจมันเยอะ
4 ปีที่ผ่านมามันสะสม
สะสมสะสม
แอลกอฮอล์เนี่ยทำให้เราเนี่ย
เละ
ระเบิดมันออกมานะฮะถือว่าเป็นการคลายเหงาอีกแบบหนึ่งเหมือนกันนะฮะการดื่มแอลกอฮอล์นี่ครับอีก2วิธีนะขอบคุณครับ สวัสดีครับ แล้วตอนนี้เราอยู่อีก2นักเรียนนะฮะชื่ออะไรเอ่ย
ปอนครับ
ป่านค่ะ
เป็นอะไรกันนะถามจริง
เพื่อน
มองตากันดิ รู้ล่ะโธ่แล้วไงเนี่ยตอนนี้สถานะของเราเป็นไงบ้างครับปอนโสดมีแฟนหรือว่าแอบชอบใครอยู่
แอบชอบครับ
สถานการณ์แบบนี้ครับถ้าให้ผมคิดเอาเองเนี่ยว่าแอบชอบใครเนี่ยเขาชอบเธอป่ะวะ ชอบเพื่อนไหมเนี่ย
ชอบครับ
แน่ใจมองตาเพื่อนดิ เออโดดโดดโดดอ้าวป่านตอนนี้สถานะป่านเป็นไงครับโสดมีแฟนหรือแอบชอบใครอยู่
มีคนคุยค่ะ
อกหักว่ะโทษด้วยนะเว้ย <laughs> คนที่เราแอบชอบเนี่ยถ้าเกิดฝากไปบอกอะไรเขาได้เนี่ยจะบอกว่าอะไร
คิดถึงนะครับ
แล้วเราล่ะถ้าเกิดฝากไปบอกคนที่เราคุยอยู่เนี่ยจะบอกเขาว่าอะไรดี
คิดถึงเหมือนกันค่ะ
คุยกันเองวะเนี่ย อ่ะมาข้อดีของเราก่อนข้อดีของเราอะไรที่เราแบบ
ไม่เที่ยวกลางคืนนะ
อยู่มออะไรเนี่ย โหอ่อนว่ะเราอะข้อดีของเราอะ
สวย
น้องน้องเขาสบายใจอะนะช่องทางการติดตามของเราครับ
PONDLEKK ครับ
PAANNIESS
นั่นแหละครับผมไอ้คนนี้เราคุยนานยัง
ไม่นานค่ะ
ไม่นานคุยเพิ่มได้ปะ
ไม่รู้
สเปคเราเป็นยังไง
ไม่มีสเปค
แบบพี่ได้ปะ
<laughs> ได้
เข้าเรื่องเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเหงามากๆเลยทำไงถึงจะคลายเหงาได้
อาบน้ำครับ
เออดีนะฮะชำระร่างกายเราละครับผม
ไปเที่ยวกับเพื่อน
วันหลังไปเที่ยวกับพี่แล้วกันนะครับขอบคุณครับ และตอนนี้เราก็มาอยู่กับอีกหนึ่งหล่อครับหนึ่งหนุ่มหล่อนี้ชื่ออะไรครับ
ปื้มครับ
ตอนนี้ปลื้มเนี่ยมีแฟนโสดหรือว่าแอบชอบใครอยู่
ตอนนี้โสดครับ
โสดมานานยัง
โสดมาแป๊บเดียว
ไอ้ล่าสุดเนี่ยถามจริงใครเป็นคนบอกเลิก
เขาครับ
เฮ้ยทำไมวะ
ไม่เข้าใจกันนิดหน่อย
ไม่เข้าใจกันทะเลาะกันหรือว่าเรามีกิ๊กเอาจริง
ไม่มีครับ
ไม่อะเฮ้ยพูดไม่เต็มปากเว้ยอะสมมุติว่าฝากไปบอกอะไรถึงแฟนเก่าของเราคนนี้ได้เนี่ยอยากจะบอกว่าอะไรดี
ขอโทษแล้วกันคิดถึงอยากให้กลับมา
เชื่อว่าถ้าเกิดว่าคนเป็นคู่กันอะยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาเว้ยตอนนี้ให้เวลาทั้งสองคนไปก่อนเอามาเข้าเรื่องครับปื้มโสดแบบนี้โสดมาไม่นานเนี่ยมีอารมณ์ moment เหงาบ้างไหม
อิจฉาคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยเหงามากๆเหงาแบบใจจะขาดวิธีการคลายเหงาของเราคืออะไรปื้ม
ออกไปข้างนอกครับออกไปทำอะไรให้มันไม่คิดไปเจอเพื่อน
หาเรื่องเบี่ยงเบนความสนใจเราเอง
ใช่
เงี้โสดแบบนี้เนี่ยสมมุติว่าเปิดโอกาสให้ตัวเองนิดนึงชอบผู้หญิงแบบไหน
อาติตีหัวเม่ง
พูดขนาดนี้ก็คนเก่าแล้วปะวะ
ก็ชอบแบบนั้นอ่ะ
<laughs> โอเคโอเคใครรู้ตัวว่าสาวหมวยหัวเหม่งนะฮะอยากจะติดตามปลื้มอินสตาแกรมชื่อ
ปื้มทีดีครับ
ปลื้มครับข้อดีของเราคืออะไรครับ
มีเวลาให้ครับเป็นคนชอบเล่นดนตรีเป็นคนงี่เง่านะ
เหตุผลที่เรางี่เง่าเนี่ยก็เพราะว่าเรารักเขาเนี่ยแหละนี่แหละครับอีกหนึ่งความคิดเห็นจากปลื้มขอบคุณปลื้มมากครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
กิฟค่ะ
ตอนนี้สถานะของกิฟเป็นยังไงบ้างครับโสดมีแฟนหรือว่ากิฟแอบชอบใครอยู่
คลุมเครือได้ไหม
คลุมเครือเหรอชอบเขาปะล่ะ
ขอไม่ตอบดีกว่าค่ะ
เขารู้ไหมว่าเราชอบเขา
คุยอยู่
คุยกันอยู่นะนี่ผมให้เป็นโสดก่อนแล้วกันคนที่เราคุยอยู่ใช่ไหมเขาดียังไง
ก็ดีตรงที่ไม่มีใครมั้งคุยเราคนเดียวมั้ง
เฮ้ยมันมีนะแบบว่าคุยกันนะแอบคุยกับคนอื่นไงมาฝากช่องทางกันติดตามนิดนึงดีกว่าเพราะว่าคนที่ดูอยู่เนี่ยเขาชอบเรา
กิฟฟาตี้ค่ะ
ครับผมมาเข้าประเด็นเลยกิฟถ้าเกิดว่ากิฟเนี่ยเหงามากๆสุดขีดจับขั้วหัวใจนะวิธีการคลายเหงาของเราคืออะไรครับ
ออกไปยืนบนสะพานลอยมั้งคะ
แล้วไงโดดแม่งลงมาเลย
ไม่เราไปยืนตอนคนไม่มีแล้วไงตอนเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย มันเงียบๆ
คราวหลังถ้าเกิดเหงามากๆจริงแนะนำให้โดดลงไปเลยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับกิฟ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ฝนค่ะ ใหม่ค่ะ
ฝนกับใหม่ตอนนี้โสดมีแฟนหรือว่าแอบชอบใครอยู่ครับ
มีแฟนแล้วค่ะโสดค่ะ
มีแฟนหนึ่งโสดหนึ่งแต่เราเป็นเพื่อนกันใช่ไหมความรู้สึกเป็นยังไงที่เพื่อนมีแฟน
อิจฉา
ตรงๆเลยใช่ไหมอิจฉาแฟนเพื่อนหล่อไหม
ก็น่าดีค่ะ
ระวังระวังหักเหลี่ยมโหดนะครับพูดถึงคนมีแฟนกันดีกว่านะฮะแฟนคนนี้คบมานานยัง
จะ2 ปีแล้วค่ะ
เฮ้ยนานนะอะไรที่ทำให้เรายังคบมาจนถึงทุกวันนี้
เขาเสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ผู้ชายแบบนี้หายากนะฮะคนเสมอต้นเสมอปลายเพราะส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงนะฮะจะรักผู้ชายจาก0 ถึง 100ผู้ชายธรรมดาครับจาก100ไป0นะแสดงว่าคนนี้เนี่ยเพชรในตมเลยทีเดียว
0 ถึง 0ค่ะ
0เอ้าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองนะฮะเราเป็นคนชอบอะไรที่มันธรรมดาธรรมดาเราโสดมานานยัง
สักพักแล้วค่ะ
สักพักหนึ่งเรียกว่าตลอดชีวิตป่ะ
ประมาณไหมพี่
เอ้ยน่าสงสารสำหรับเราความโสดเนี่ยมันเป็นข้อดีหรือข้อเสีย
ข้อดีนะพี่ ไปไหนมาไหนก็ได้ ไม่ต้องไปสนใจใคร ไม่ต้องไปละครไปรายงานใครอะไรเงี้ย
ถ้าพูดถึง dark side ของความโสดล่ะมันเป็นยังไง
เหงาพี่
เพื่อนก็มีแฟนด้วยฝากช่องทางนิดนึงความหวานของเราเผื่อว่ามีคนอยากติดตามเนี่ยใน Instagram เนี่ย Instagram ชื่ออะไร
น้ำฝนค่ะ
เราล่ะครับ Instagram ชื่ออะไรเผื่อว่าคนดูอยู่เนี่ยเฮ้ยคนนี้โสดนี่หว่าอยากจีบแล้วอ่ะเราโปรโมทตัวเองมีอะไรดีบ้าง
ความร่วงพี่
ความรั่วนะ ถ้าอยากมาอุดรอยรั่วของเขาก็ Instagram ชื่อ
ใหม่ธนัญญา
ตามนั้นครับมาเข้าคำถามดีกว่า สมมุติว่าเราเนี่ยเหงามากๆเหงาสุดขีดเหงาแทบขาดใจ วิธีการคลายเหงาของเราเนี่ยคืออะไร
ฟังเพลงค่ะ มันรู้สึกแบบว่าเหมือนมันมีเพื่อนตลอดเวลาแบบยังไงอะมันไม่เหงาอ่ะมันติดเป็นโรคติดหูฟังอย่างเงี้ย
อ๋ออยู่กับเพลงก็เหมือนมีเพื่อนอยู่เนาะแต่นี่ไม่เท่าไหร่นี่มีแฟนแล้วไงอีกคนนึงอะไม่มีแฟนแล้วโสดมานานแล้วด้วยเหงาขนาดไหน
ดูหนังเล่นทวิตเตอร์แอบไปส่องเฟซคนที่เราชอบ
ไปส่องเฟซคนที่เราชอบงี้ที่บ้านเลยวันหลังเรียกสถานะนี้ว่าจิ้นแล้วกันนะฮะวันนี้ขอบคุณมากสองความเห็นเลยขอบคุณครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
เบลค่ะ
ตอนนี้เบลเนี่ยโสดมีแฟนหรือว่าเบลแอบชอบใครอยู่หรือเปล่า
โสดค่ะ
โสดมานานยังเลย
3-4 ปีแล้วค่ะ
อยากได้ขึ้นแล้วมั้งเนี่ยล้อเล่นนะฮะมาพูดถึงความโสดดีกว่าสำหรับเบลเนี่ยความโสดมันเป็นยังไงครับมันดีหรือมันไม่ดีมันทรมานไหมมันเหงาไหมอะไรอย่างงี้
คือมันก็เหงาอะค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ต้องแบบว่าไปพึ่งใครมากอะ
อยู่ได้ด้วยบนลำแข้งของตัวเองเท่านั้นเลย
ใช่
ผู้ชายแบบไหนที่เบลชอบ
ชอบคนนิ่งๆอะค่ะ ไม่ต้องเรื่องมากอะ
นิ่งๆไม่เรื่องมากโอ้หายากผู้ชายสมัยนี้เรื่องมากทุกคนแหละครับเป็นตัวแทนเลยเข้าเรื่องดีกว่าครับเบลถ้าเกิดว่าเบลเนี่ยเหงานะเหงาจับใจเหงาสุดขีดเลยทางออกของเบลจะทำยังไงให้คลายเหงาได้
ดูหนังดูซีรีส์อะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่
ยกตัวอย่างเช่นซีรีส์เรื่องไหนบ้างอะ
Game of Thrones เงี้ย
โหเลือดสาดลืมความเหงาไปเลยนะซาดิสล้วนๆนะฮะขอบคุณมากๆครับเบลเอ้ยเดี๋ยวลืมโปรโมตตัวเองนิดนึงนะฮะเรามีการโปรโมตตัวเองด้วยเราเนี่ยมีข้อดียังไง
เป็นคน friendly ค่ะ ยังไงก็ได้
ง่ายๆ friendly นะฮะอยากรู้จักเบลให้มากกว่านี้อยากไปติดตาม Instagram อยากจะไป follow Instagram ชื่ออะไรครับ
เบลวิชุดาค่ะ
ก็อย่าลืมไป follow กันแล้วกันนะครับวันนี้ขอบคุณเบลมากๆครับ สวัสดีครับสาวสวยชื่ออะไรครับ
บิวค่ะ
Beautiful
อ๋อก็ได้ค่ะถ้าอย่างนั้น
อ๋อแต่จริงๆบิวแบบสร้างใช่ไหมตอนนี้บิวโสดมีแฟนหรือว่าแอบชอบใครอยู่ครับ
ตอนนี้ก็กึ่งๆนะ แต่คิดว่าอยู่ในโหมดของแอบชอบดีกว่า
แอบชอบบอกรูปพรรณสันฐานของคนที่เราแอบชอบหน่อยได้ไหม
เป็นโซนกิมจิอ่ะจะรู้
หน้าตาเกาหลีเกาหลีหน่อย
เป็นคนเกาหลีเลย
เกาหลีเลยเหรอเราพูดเกาหลีได้ใช่ไหม
ก็เป็นเพื่อนกันอยู่แล้วก็พูดเกาหลีได้พูดไทยเป็นนะ
ถ้าเกิดว่าฝากไปบอกหนุ่มเกาหลีคนนี้เป็นภาษาเกาหลีหน่อยอะ
사랑해요
แปลว่า
ฉันรักคุณ
นะฮะไม่รู้จักได้ไง
เป็นเพื่อนของเพื่อนอีกทีหนึ่ง connection
อยากรู้แนวโน้มของความรักครั้งนี้จะเป็นยังไงคิดว่า
ตอนนี้ 70% แล้ว
นี่
ไม่ได้เข้าข้างตัวเองนะ
หนุ่มเกาหลีคนนี้นี่มีอะไรที่มัดใจเราได้ นอกจากหน้าตา
น่าจะเป็นความละเอียดอ่อนเขาจำได้ว่าวันแรกที่คุยกันวันที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
คนเราอ่ะถ้าเกิดมันไม่สนใจอ่ะมันก็ไม่ให้ความสำคัญไม่คิดจะจำหรอกเอาจริงๆโปรโมทตัวเองหนึ่งตัวเองมีอะไรดีตัวเองมีอะไรดีนอกจากพูดภาษาเกาหลีได้
คงจะเป็นเพราะบิวเป็นบิวอย่างเงี้ยมั่นใจบิวเป็นบิวอ่ะฉันสวย
เป็นตัวของตัวเองด้วยแล้วก็สวยด้วยนะครับมีอินสตาแกรมชื่ออะไร
ปีฐานนิส 92
ประมาณนั้นนะฮะอ่ะเข้าคำถามถ้าเกิดว่าบิวเนี่ยเหงามากๆเลยหนุ่มเกาหลีคนนี้ไม่ค่อยได้คุยกันเหงาเหงาสุดๆวิธีการคลายเหงาของเราคืออะไรครับ
บางทีบิวจะนอนเลยนะ ถ้านอนเราก็คงจะไม่คิดอะไรในตอนที่เรานอนอ่ะเราก็จะหลับไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเผลอๆเราจะฝันดีซะอีกอ่ะอาจจะฝันถึงเขาก็ได้
การฝันก็เป็นทางออกอย่างหนึ่งสำหรับคนเหงานั่นเองนะฮะอีกหนึ่งวิธีครับจากบิวขอบคุณบิวมากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และนั่นก็คือความคิดเห็นจากวัยรุ่นใน Terminal 21 นะครับผมสำหรับวีเนี่ยนะฮะถ้าถามว่าสมมุติว่าวีเหงาแบบสุดๆเลยเนี่ยสุดขีดเลยเนี่ยวิธีการคลายเหงายังไง ต้องบอกเลยนะฮะว่าไม่จำเป็นครับผมเนี่ยไม่เคยเหงาอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามีคุณผู้ชมเนี่ยแหละอยู่เป็นเพื่อนผมตลอดเวลาเลย สำหรับวันนี้ขอบคุณมาก